ฟอร์ตี้ v ีเวนจริงด้วยจริงด้วยไม่ติดออกทำไมวะเนี่ยไอของมังปญญาอ่อนจังวะยิ่งน้ำม,มิดคุบอมเราจาังวะเนี่ยไล่สาระมากเลยทุกคนไล่สาระมากอันนี้อันนี้คือของที่ผมออกครับทาดานทาดานปัญญาอ่อนสตรีมที่ช่องใจญ่เรา ทุกวันนะครับผมไม่เข้าใจแพ้ได้ยังไงวะแพ้ได้ยังไงวะพี่เล่นไฮาเตเวสไม่ตายเลยให้5,000แต่หนึ่งตัวให้2,500ทุกวันครับกดกดไลค์กดไลค์ของสันไว้แกทักจะท้าทายอำนาจมืดของใจลาวมากไปแล้วที่ผ่านมามัดไปแค่ การเล่นสนุกเท่านั้นฉันน่ะรอคนอย่างนายมานานแล้วสันฮ่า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 ฮยเตเวศคนในทีมครับจงกดตัวที่เก่งที่สุดในชีวิตมาซะหาจริงๆไม่มีคาว่าติ่มผมไม่มีคาว่าติ่มผมมีตีมี่อี้ต้องติ่มนะไม่ติ่มกูตายนี่หว่ากูสติ๊กไม่น่าได้เว้ยเราต้องไอ้นี่ไตนเซเบนเทนเดอร์เเบนเทนเดอร์ต้องมาชิดแรกก่อนเพราะว่าเราต้องการความเร็วโจมตีเข้าใจปะ พอเการลงตีปุ๊บเราจะได้ปะกระจายดาวใจเร็วขึ้นแล้วเราตีมีโบนัสดาเมจด้วยเนอะแล้วไอเทมชิ้นต่อไปที่คิดว่าจะออกก็น่าจะเป็นอ่าออกเกมครับพี่ไม่เล่นเลยยังสู้ังวะทีมสู้สู้แท้ที่จะชนะหรอวะ <c oughs> แต่เพื่อ5,000ดาเพื่อ5,000ดาๆๆผมทำได้5,000ดาปึง 5, าป้งปึ้ง5,000ดาปึ้งปึ้ง5,000เดาโอเคเดี๋ยวเราขึ้นรองเท้าตีเร็วกว่า แคดดี้ตัวไหนดีบ้างครับโอ้ไยเตะเลยครับไฮยเตะไยเตะเวเดนโนหนึ่งครับ่าเลยค่าเลยคเลยอ้าวนั่นแหละครับห้าพันห้าพันห้นลขาดบอลนี่ไงนี่ไงใกูห้ามตายน่อนโอเคตีป๊อตีครับตีป๊อกัเออพี่ครับถอยถอยๆๆยถ <Safe rév mark> เออมั้ยเฮ้ยโอ้ยมัามีพลาอ้ยถอลยถอยถอยถอยลอดันย่อยันย่อยัอย่อยันย่อยัอต่อยีอยถอะถอยถอยถอย้อยถอย้อยถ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 ถอยถอยถอถอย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 ถยอยอะถอยอะถอยถอยถอยอยอยอะมอยถอยถอยถออยอะเอยยถยมึงลอยถอยถอย่อยอยเอียถอยบจังวะผมให้โอกาส สเกมครับซันซันฟังพี่นะเกมเดียวก็พอเกมเดียวก็พอเตรียมดาวไว้เลยสันบีบอกแค่นี no ้พอจรทๆโอินม hm. no ันดูมันตีค uh ีบดิมึงตีเร็วกว่านี้ไม่ได้โอ้ตีมี่มาช่วยฟาร์มหน่อยตีมี่ผมต้องการเงินครับมึื่อยผมฟาร์มหนยครับตีหลบตีหตีหลบตีหบตีหบตีหลาบ้บบบมันตีแรงกว่านี้ได้ไหมเน้ บอกด้วยครับเฮ้ยจะได้สำเเนอะเราเจะได้เอ็จะทีมเนี้ยทีมเนี้ยฟันะังฟัมฟััฟอตี้ีเวจริงด้วยจริงด้วยฟอนตี้ีเวนสโลงไงเราลืมไปเทมเนี้ไปได้ไหมวะใช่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 ใได้แล้วได้แล้วได้แล้วดูเห็นปะเห็นไ้เ้ยหอเห็นไ้เว้ยหของจริงอะครับทุกคนตีเคไปเลยปอมปอมปอมเาเอาข้ามน่าน่สวยครับ ห้าพันห้าพันสัญมาแล้วห้าพัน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 เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งไอ้น้องวิ่งวิ่งแมึงก็เอาหรอไม่มีถอยอยู่แล้ว้วิ่งวิ่งวิ่งไอ้น้องวิ่งวิ่งเขาเรียกไปตั้งหลักเขาเรียกไปตั้งหลักไ่าฮ่าฮ่าออไฟเทกัน เนี่ยถอยในจุดที่เราควรจะถอยครับตีมี่มาฟันต่อไปไปไปเอาคีบบอลเรไปเอาคีบบอลเรรวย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 เอ่อแต่ผมแนะนำว่าอย่าหาทำนะครับทุกคนนะครับสำหรับการออกนี้เพราะว่ามันไม่ได้ทำให้ดับกับใจแรงขึ้นนะแต่เซเวนเฮนเดอร์เนี่ยเนี่ยดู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 ผมปานะเห็นปะมันจะมีดาเมจเวทผสม,มอยู่เพราะฉะนั้นถ้าจะเล่นสายเวทขึ้นมาเซเวนเฮนเดอร์ไปเทมทีท่ต้องออกต้องออกอาร์โกนี่มาแล้วอ่ะอากอนนี่ว่ะดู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 ติดดาเมจด้วยเฮ้ยไม่ติดหรอเฮ้ย เฮ้ยมันไม่ติดวะเฮ้ยมันติดอะโกนี่บอกว่าเนี่ยติดปะไอ้ไม่ติดออกทับไมวะเนี่ยมันไม่ติดอะโกนีอะทุกคนมันไม่ติดอะมันติดไหมอะมันไม่ติดอะถ้าติดมันจะมีสีม่วงใช่ไหมอะเย้ยมันไม่ติดกลัวมาทำหายนะวัเนี่ยอย่างเชี่ยเลยไม่ไม่มีใครเตือนสักคนรอให้กูออกเองไว้สวย รำไม่เร่รำปะปอมปะปอมปะปอม4010เปไงไปไงโซโล่คิวล้วนๆนะครับทอยม่มาทั้งหมดนี่โซโล่คิวล้วนๆนะรำปะปอมปะปอมปะปอมตาต่อไปเหลือสามพันดาวันตาหนี้ตาหนี้ตาเดียวพอตาชื่อพี่ไม่มีตายไม่มีตายแน่นอนโอเคได้ลงกี่ครึละเดี๋ยวดูนะดูดาเมจลงกี่ครึนะว่าจะแรงขนาดไหนสำหรับการตีคิป เดี๋ยวลองลำใสาดักดูว่าดาเมจที่ดักโดนเราแรงขนาดไหนขี้สักดอกยังไม่ติดไอ้เจ้ากูถามจริงไอ้ของมุมปัญญาอ่อนจังวะถอยมาถอยมาถอยมาไว้ไว้ไว้นิ่งนิ่งก่อนนิ่งก่อนดีมีมีชุบปะ

โอเคกลับมาแล้วด้อสามทาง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 เราจะได้ดาวอะจมได้ดาวอย่างมีประสิทธิภาพซะนะครับต <c oughs> ีป้อมครับ <c oughs> ต้องได้ลมเท่ๆทักรอเหรอวะเทชน้ำแข็งบอลดาวจังวันนี้อะ ไอ้เหี้ยตีไม่รอดเลยวิกแล้วเชื OVER ่อเบามากเลยเล่นบ้าเลยวะเนี่ยอันนี้อันนี้คือของที่ผมออกนะครับานันทานันปัญญาอ่อนนี่ไงเจอโดเมเวนกูดีมึงพี่ตกติ๊กติักตรักติ๊กติ๊กติ๊้ติ๊ะะเรกติ๊กตนะกติ๊กติ๊กติ๊ลติ๊กติ๊กติ๊กได๊กติ๊กติ๊กิ๊กติ๊กติ๊กตย๊กติ๊กติยู่ไม่ได้ร้อนกิิง

ห้าพันห้าพันห้าพันเอาลูกคนตรีมาห้าพันห้าพันหพันงงอะไรเซวันนี้พลาดผมบอกแล้ววันนี้ใครท้าผมชนะหมดอยู่วันนี้อยู่ดีก็เล่นดีอยู่ดีๆก็เล่นดีไม่ตายเลยไม่ตายเลยไม่ตายเลย6.0.12นย์สองมือสิครับ ขอคูณ50ดาวไม่ใช่50สัน์ไม่ใช่50 5,000ห้าพันไม่มีขามุยนะไม่มีขามุยนะอย่าใช้ขามุยนะจะนั่งทุกคนคนระับเรามานั่งจ้องนั่งจ้องอันฟอร์มเห็นแล้วใช่อ่ะ กลับมากลับมากลับมา่อนเขาอุตส่าห์ตั้งใจเล่นนะเขาอุตส่าห์เป็นขยายาส่เวด้วยนะเดี๋ยวพอลอนเล่นขายาเวทมีคนไปทำตามเราก็มาโดนด่าทีหลังอีกอะมันต้องมีค่าทำขวัญดิเฮ้ยมาวะเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยเฮ้ยมาว่ะโอ้หขอบคุณเธอฮ่ผมรู้อยู่แล้วว่าขามวยยังไม่มีหลอก ชาวมวยังไม่มีหรอกโอกราบขอบพระคุณ5พันดาวนะครับผมเย้ yeah! oh, มาแล้วโอ้โห <5, 000. S 1> oh, ขอบคุณการตันดนของซัน5พันดาวมากมากเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับชาบูนะครับผมขอบคุณครับ5พันเอาลูกคนนิดบ้าง5,000 5,000 5,000